สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ที่แวะเวียนเข้ามาชม ดอกดิน ชาแนล มื้อนี้พาพี่น้องมาชมพ่อพันธุ์งามๆครับ เจ้าช้างสกล บ่ไกลจากบ้านปานใดแล้วครับ ไทยรุ่งเรืองฟาร์ม สำหรับเจ้าช้างสกล ซึ่งผลิตทายาทหลายรุ่นหลายโตแล้วนะครับ มื้อนี้ผ่านมาก็เลยแวะมาเยี่ยมมาเยียนเจ้าช้างให้พี่น้องได้เห็นกันว่าเราอยู่จังใด เราอยู่กับไผ พิกัดหม่องนี้ก็บ้านหนองบอน ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เจ้าช้างสกล หน้าตาเราก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จะมาใหญ่ปานช้าง <laughs> สมกับชื่อช้างสกลนะครับ เต็มจอเอเล่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มองออกลอกเพิ่นเกียกขี้ตมแต่มื้อวานว่าซั่นนะครับ ผู้ดูแลเพิ่นว่านะครับ ลำโต ปาด ใหญ่กระดอกกระเดี้ย เต็มจอพี่น้อง เอา เนี่ยครับ ทางท้าย เมืองไทยที่เราพี่น้อง หลังเปเอ็ดเป็ดว่าไม่ นอนสองคนก็บ่ตกครับหลังเรา <laughs> แข้งขากันใหญ่นะครับ หางงามหางลามครับ เจ้าช้างสกล พี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับ มีโอกาสก็แวะเข้ามาชม มาเยี่ยมมาเยียนเจ้าของฟาร์ม หรือขอคำแนะนำกับเจ้าของฟาร์มได้นะครับ เส้นทางก็ร้อยเอ็ดสุวรรณภูมินะครับ ติดกับถนนดำเลยครับ ซึ่งเจ้าช้างสกล เพิ่นก็ประจำอยู่ที่ไทยรุ่งเรืองฟาร์ม รับผสมไปกับ หรือว่าสิมีโครงการ หรือว่าจะเป็นโครงการรับฝากแม่พันธุ์นะครับ ซึ่งเจ้าของฟาร์มรับฝากในราคาเกษตรกร ให้พี่น้องได้มาใช้บริการสำหรับผู้ที่อยากได้นะครับ เหล่าก่อของเจ้าช้างสกลนะครับ ทายาทของช้างสกลตอนนี้กำลังเริ่มทยอยให้ได้เห็นกันหลายๆ โตครับ ให้เบิ่งทางท้ายกันเต็มๆ นะครับพี่น้อง นอนครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้ว เมื่อวานออกไปอยู่กับฝูงเกียกขี้ตม <laughs> อยู่ในคอก มองออกลอกอยู่พี่น้อง ก็บ่เป็นหยังนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นกันคร่าวๆ ผ่านไปผ่านมา หรือว่ามีควายแม่พันธุ์นะครับ อยากได้พันธุกรรมดีๆ ของเจ้าช้างสกล ก็แวะเวียนนะครับ เข้ามา หรือว่าแก่มานะครับ แก่แม่พันธุ์มาผสมไปกลับก็ได้คือกัน ราคาเกษตรกรเจละวานะครับ สำหรับเจ้าช้างสกล อยากได้พันธุกรรมดีๆ พ่อพันธุ์ใหญ่ๆ ท้ายเป่งเหลงอยู่พี่น้องเอ้ย สมกับชื่อช้างสกล ผมก็เคยแวะเวียนเข้ามาเล่นกับเจ้าช้างอยู่ประจำนะครับ เพราะว่าอยู่ที่คอกก็เลี้ยงควายคือกันนะครับ บ่ได้เลี้ยงงัว ก็มีโครงการสิเอาแม่พันธุ์มาฝากกับเจ้าของฟาร์ม เพื่อสิได้พันธุกรรมดีๆ ของเจ้าช้างสกลครับ ฝาก 45 มื้อก็มีเด้อพี่น้อง มาร่วมโครงการพันธุกรรมที่พี่น้องเกษตรกรพัฒนานะครับ อยากให้เป็นควายงามควายใหญ่ ก็ต้องคัดสรรพ่อพันธุ์นะครับ เจ้าช้างสกลก็ผ่านสนามประกวดมาหลายสนามคือกันนะครับ พี่น้องที่เข้าไปเที่ยวสนามหลายๆ สนามก็คงสิเคยเห็นเจ้าช้างสกลไปยืนสนามนะครับ เข้าประกวดแข่งขันครับ ก็ติดอันดับนะครับ 1 ใน 3 1 ใน 4 สำหรับเจ้าช้างสกลนะครับ คงสิได้อำลาพี่น้องนะครับ ไปสะก่อนมื้อนี้นะครับ เอาคลิปเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรที่กำลังมองหาพ่อพันธุ์อยู่ เชิญได้นะครับ ที่ไทยรุ่งเรืองฟาร์ม บ้านหนองบ่อน ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ